สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 17 มีนาคมนะคะสำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีการปรับตัวลดลง 4.89 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,153.84 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,149 ถึง 1,163 นะคะ เช้านี้ปรับตัวขึ้นมาที่บริเวณ 1,155 แล้วนะคะ ราคาปรับตัวลดลงเนื่องจากการพุ่งขึ้นของตลาดหุ้นยุโรปนะคะ แล้วก็การคาดการณ์ว่าเฟดจะส่งสัญญาณเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในการประชุม 17-18 มีนาคมนี้นะคะ โดยนักลงทุนคาดว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับเดิม แต่จะจับตาการแถลงการของนางเยเลนนะคะ ซึ่งอาจสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ส่วนค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะ ช่วยหนุนราคาทองคำในช่วงแรก อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาทองคำก็อ่อนตัวลงในช่วงท้ายตลาดนะคะ แล้วก็ยังไม่ทำโลใหม่นะคะทำให้ ยังไม่ทำโลใหม่ที่ต่ำกว่า 1,147 ทำให้มีแรงซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลง แต่ในระยะสั้นๆนี่ก็คือแกว่งไซด์เวย์ในกรอบนะคะ วันนี้ก็มีแนวรับที่บริเวณ 1,149 แล้วก็ 1,145 แนวต้าน 1,165 แล้วก็ 1,170 ตัวเลข เราก็ให้ trading short นะคะ เมื่อราคาดีดตัวขึ้น ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ ดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตในเขตนิวยอร์กออกมาที่ 6.9 นะคะ ต่ำกว่าคาด ผลผลิตในภาคอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์ออกมาที่บวก 0.1 นะคะ ต่ำกว่าคาด อัตราการใช้กำลังการผลิตออกมาที่ 78.9 นะคะ ต่ำกว่าคาด ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยออกมาที่ 53 นะคะ แล้วก็ยอดการลงทุนสุทธิเดือนมกรา ยอดการลงทุนสุทธิเดือนมกราอยู่ที่ 27.2 พันล้าน สำหรับ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาแย่กว่าคาดในช่วงนี้นะคะ ก็จะทำให้เฟดมีความระมัดระวังในเรื่องของการ ส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นการประชุมวันที่ 17-18 มีนาคมนี้ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลลบกับราคาทองคำมากนักนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆ ECB ก็ได้ซื้อพันธบัตรรัฐบาลในยูโรโซน 9.751 พันล้านยูโรนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกของโครงการ QE ซึ่งเริ่มต้น ในวันที่ 9 มีนาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็จะซื้อเดือนละ 60,000 ล้านนะคะ จนกระทั่งถึงเดือนกันยาปี 59 ส่วนในเอเชียนายกจีนก็ส่งสัญญาณจะใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนบวกได้ 228.11 จุดนะคะ เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงจากระดับสูงสุดในช่วงที่ผ่านมา และมีความวิตกลดลงเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะ ส่วนเงินบาทปิดไปที่ 32.92 นะคะ ในขณะที่เงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าจากระดับสูงสุดนะคะ นักลงทุนก็คาดว่า เฟดจะมีความระมัดระวังในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากขึ้น ราคาน้ำมันดิบในสเมกร่วงลงอีก 2% นะคะ ลดลงไป 0.96% ปิดที่ 43.88 แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 6 ปี โดยได้รับแรงกดดันจากปริมาณการผลิตน้ำมันที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐและลิเบีย และอาจมีความเป็นไปได้ที่จะมีการบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องนิวเคลียร์ระหว่างชาติมหาอำนาจกับอิหร่านด้วยนะคะ ราคาน้ำมันดิบก็เลยร่วงลงอีก ส่วน SPDR ขายทองออกมาเล็กน้อยนะคะ 0.28 ตัน เรามาดูดัชนี Dollar Index กันนะคะ ภาพกราฟรายวันราคาทำจุดสูงสุดใหม่ MACD ปรับตัวทำจุดสูงสุดใหม่ตามแสดงถึงแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่ง แนะนำรอ trading long เมื่ออ่อนตัวนะคะ แนวรับมีที่ 99.2 แล้วก็ 98.4 แนวต้าน 104 แล้วก็ 100.4 แล้วก็ 101 นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว ส่วนเงินบาทนะคะ ราคายังไม่สามารถผ่านแนวต้านเดิมที่ 33.1 ได้ก็ให้ trading ในกรอบ แนวรับมีที่ 32.8 แล้วก็ 32.7 แนวต้าน 33.0 แล้วก็ 33.1 ส่วนเบรนท์นะคะ ภาพกราฟรายวันปรับตัวลดลงตามราคาน้ำมันดิบในสเมกแต่จากพฤติกรรมราคาน้ำมันดิบเบรนท์แข็งแกร่ง กว่านะคะ เนื่องจากการปรับตัวลดลงไม่เกิด low ในขณะที่ในสเมกทำ new low ดังนั้นก็แนะนำให้ trading long เก็งกำไรนะคะ แนวรับมีที่ 52.7 แล้วก็ 51.0 แนวต้าน 55.7 แล้วก็ 58.1 นะคะ ให้ trading long เก็งกำไร ส่วน Single Stock นะคะ JAS H15 ภาพกราฟรายวันแนวโน้มระยะสั้นยังเป็นขาลง แนะนำ trading short บริเวณแนวต้านเมื่อเห็นสัญญาณการอ่อนแรง แนวรับมีที่6.60 บาทแล้วก็6.40 บาท แนวต้าน7.20 บาทแล้วก็7.40 บาทนะคะ ให้ trading short ส่วน True H15X ภาพกราฟรายวันในระยะสั้นเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงตามโมเมนตัมของ MACD ที่ยังส่งสัญญาณเชิงลบออกมาต่อเนื่อง ในระยะสั้นควรระวังการดีดตัวขึ้นเนื่องจาก RSI เข้าใกล้เขต oversold แล้ว แนวรับมีที่ 12.5 แล้วก็ 12.0 นะคะ แนวต้าน 13.2 แล้วก็ 13.6 นะคะ ให้ trading short เมื่อราคา rebound IRPC H15 ในภาพกราฟรายวันก็ให้ trading ในกรอบ 4.1 ถึง 4.6 นะคะ แต่ถ้าหากว่า breakout เลือกทิศทางให้เปลี่ยน follow เปลี่ยนไปเป็น follow ตามทันทีนะคะ แนวรับ 4.1 แล้วก็ 4.0 นะคะ แนวต้าน 4.4 แล้วก็ 4.6 ในช่วงนี้ถ้ายังไม่เบรกออกจากกรอบก็ให้ trading ไป ตามกรอบไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเบรกเมื่อไหร่ก็ follow SET 50 นะคะร่วงลงต่อแต่ MACD และ RSI เริ่มมีสัญญาณ bullish divergence และการอ่อนตัวเข้าใกล้ กรอบ ล่างของ Channel ขาลงนะคะทำให้มีโอกาสที่จะ bottom out ระยะสั้นที่บริเวณ 980 แล้วก็ 990 จุด แต่การเปลี่ยนเป็นขาขึ้นอีกครั้งยังมีโอกาสน้อยนะคะ แนวรับมีที่ 989 แล้วก็ 985 แนวต้าน 1,600 แล้วก็ 1,012 SET 50 ซีรีส์ H15 แนวรับ 980 แล้วก็ 974 แนวต้าน 998 แล้วก็ 1,500 ก็ให้ trading long เมื่ออ่อนตัวนะคะ ข่าวในประเทศ แบงก์ชาติยืนยันกนง.ลดดอกเบี้ยเงินบาทก็ยังมีเสถียรภาพ แล้วก็เงินทุนเคลื่อนย้ายยังปกตินะคะ ส่วนรัฐมนตรีคลังยืนยันเดินหน้าภาษีที่ดินต่อโดยจะประชุม คณะกรรมการปฏิรูปภาษีเพื่อให้ได้ข้อสรุปร่างพรบภายในสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนที่จะส่งต่อให้ภาคสังคมแล้วก็ภาควิชาการพิจารณา สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ